สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราสิพามากินผัดไทยกระทะใหญ่กันนะคะ เรามาเบิ่งขั้นตอนการทำผัดไทยกันได้เลยเด้อค่ะ ที่เห็นเทลงนี้ก็คือน้ำซอสของทางร้านกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็สิเป็นการเทเส้นลงไปนะคะ
เอาของนี้มีใครมั่งของนี้คนเดียวสองห่อเลยเหรอ
เป็นผัดไทยสูตรโบราณเหรอคะ
ครับ ก็ ไม่รู้โบราณว่าผมก็ทำตั้งแต่ตอนอายุ เจ็ดสิบแปด ตอนที่เจ็ดสิบแปดก็ไปทำมาเขา
อ๋อ น้ำซอสเป็นของทางร้านเองนะคะ
หลามลูกแบบไหนจ๊ะ
อะไรนะครับ
น้ำซอสเป็นของทางร้าน
ครับผม
ค่ะ
อันอันใหญ่หกสิบแล้วก็มีห้าสิบมีสี่สิบ ตามไซส์ลูกไซส์เล็กไซส์ใหญ่ รสชาติเดียวกันหมด แล้วแบ่งให้เขาก็มีนะตอนนี้เราก็รักกับมันไปกับป้า มันเจ็บเล็บป้าเอาไม่หมดไงก็แบ่งกัน แล้วป้าเอาเต็นท์มาลงเองอ่ะ
ดังนะ โทรศัพท์ก็ดัง
ป้าเอาเต็นท์ลงเอง แต่คนพูดดีเดี๋ยวนั้นอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
สั่งมาสามรอบแล้วค่ะ
<laughs> ขอบคุณ
นี่รอบที่สามแล้ว
ค่ะโอ้น่ารักมากเลยนะคะ
ข้าวหลามจ้า
เขาเรียกผัดไทยอะไรคะ
เอ่อเป็นอะไรของผัด <laughs> ผัดไทยธรรมดาค่ะพี่ <laughs> เราไม่ได้ใส่
เอ็ม บีผัดไทยนะคะ ขายห่อละยี่สิบห้าบาทกันค่ะ
ของคุณไปสองห่อนะคะ
น้องห่อที่สวยมากนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ไข่วุ้นเส้นห่อหนึ่งนะคะ
ค่ะได้ค่ะ ชมแล้วไม่สวยเลย